สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ คือวันพุธสี่ทุ่มค่ะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะ คุณแพรณทิประดา และดิฉัน แนส ทิคำพรค่ะ
ในค่ำคืนนี้เป็นวันหยุดพิเศษนะคะ แต่เราก็มีข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจมาอัปเดตฝากกันค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องราวของประเด็นความเคลื่อนไหวของทั่วโลกนะคะ มาเปิดประเดิมเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก เรื่องของความเสี่ยงทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ จะเห็นได้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลากหลายเลยทีเดียว ที่อาจจะทำให้เกิดความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องของสงครามที่อาจจะเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งเรื่องของการพัฒนาด้านนิวเคลียร์นะคะล่าสุดเนี่ยจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาเขาตั้งเป้าว่าเขาจะมีการลดปริมาณการผลิตอาวุธ แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายนั้นถูกท้าทายค่ะ เนื่องจากมีการประกาศว่าได้มีการพัฒนาและก็ทดสอบเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ สำนักงานความมั่นคงนิวเคลียร์แห่งชาติของสหรัฐหรือว่า เอ็น เอ็น เอส เอ นะคะระบุว่าตอนนี้สหรัฐนั้นได้ทดสอบนิวเคลียร์แบบ subcritical ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นความพยายามอย่างชัดเจนที่สนับสนุนการป้องปรามประเทศต่างๆ อย่างเช่น จีน รัสเซียนะคะ เพื่อที่จะดูในเรื่องของการพัฒนาอาวุธดังกล่าวนะคะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพัฒนาการของหลากหลายประเทศก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งการทดลองในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามภายใต้การบริหารงานของประธานาธิบดีโจไบเดน จัดขึ้นที่รัฐเนวาดาเพื่อรวบรวมข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับหัวรบนิวเคลียร์ของประเทศ ถึงแม้ว่าจีน รัสเซีย อิหร่าน และก็เกาหลีเหนือยังคงขยายขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์ต่อไป แต่การทดสอบดังกล่าวมีแนวโน้มว่าจะก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่ามันสวนทางกับเป้าหมายของสหรัฐที่ระบุว่าจะลดอาวุธในสถานที่ต่างๆ เช่นฮิโรชิมา เมืองของญี่ปุ่น ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุระเบิดปรมาณูของสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เอ็น เอ็น เอส เอ อาศัยการทดลองแบบ subcritical เพื่อรวบรวมข้อมูลที่มีค่าในการสนับสนุนความปลอดภัย ความมั่นคง ความน่าเชื่อถือและประสิทธิผลของหัวรบนิวเคลียร์ โดยไม่ต้องใช้การทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ โดยการทดลองดังกล่าวนี้จะเกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการใต้ดินหลักที่ศูนย์ความมั่นคงแห่งชาติรัฐเนวาดา เป็นการทดสอบแบบที่ไม่มีการระเบิดจริง เพื่อที่จะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้ระงับการทดสอบนิวเคลียร์ใต้ดินในปี สองพันเก ก้าร้อยเก้าสิบสอง และเพิ่งเริ่มการทดสอบนิวเคลียร์แบบ subcritical ในช่วง ห้า ปีต่อมาค่ะ
เห็นความเคลื่อนไหวของสหรัฐนะคะก็ต้องไปต่อกันที่จีนด้วยค่ะว่ามีอะไรต้องจับตากันหรือไม่และล่าสุดนะคะทางการจีนมีการเพิ่มรายชื่อบริษัทบางแห่งของสหรัฐนะคะที่เป็นบริษัทค้าอาวุธค่ะที่มีการขายอาวุธให้กับไต้หวันนะคะเป็นบริษัทรายชื่อที่เป็นบริษัทที่ไม่น่าไว้วางใจค่ะกระทรวงพาณิชย์จีนนะคะตัดสินใจเพิ่มบริษัทบางแห่งของสหรัฐลงในรายชื่อบริษัทที่ไม่น่าไว้วางใจเนื่องจากบริษัทเหล่านี้ค่ะได้ขายอาวุธให้กับไต้หวันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจีนโดยสำนักข่าวซินหัวรายงานนะคะว่าบริษัทที่ถูกขึ้นบัญชีดังกล่าวค่ะได้แก่ General Automatic Aeronautical System General Dynamic Land System และ Boeing Defense Space and Security โดยห้ามไม่ให้บริษัทเหล่านี้นะคะมีส่วนร่วมในกิจกรรมนำเข้าหรือส่งออกที่เกี่ยวข้องกับจีนค่ะและห้ามลงทุนใหม่ในจีนด้วยนะคะและนอกจากนี้ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเหล่านี้ถูกห้ามไม่ให้เข้าประเทศจีนด้วยค่ะในขณะที่ใบอนุญาตทำงานของพวกเขานั้นจะถูกเพิกถอนรวมถึงสถานะผู้มาเยือนและผู้พำนักส่วนคำขอต่างๆที่พวกเขายื่นก็จะไม่ได้รับการอนุมัติด้วยนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวของสหรัฐเองก็มีเรื่องของการขึ้นบัญชีดำบริษัทสิ่งทอจีนเพิ่มอีกถึง ยี่สิบหก แห่งด้วยกันนะคะโดยให้เหตุผลด้านแรงงานค่ะซึ่งเรื่องนี้สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะบอกว่าสหรัฐนั้นสั่งห้ามนำเข้าสินค้าจากบริษัทสิ่งทอหรือว่าคลังสินค้าของจีน ยี่สิบหก แห่งในวันพฤหัสที่ผ่านมาหรือว่า สิบหก พฤษภาคมค่ะในฐานะส่วนหนึ่งของความพยายามในการกำจัดสินค้าที่ผลิตขึ้นจากการบังคับใช้แรงงานชาวอุยกูร์ออกไปจากห่วงโซ่อุปทานของสหรัฐ ถือว่าเป็นบริษัทล่าสุดนะคะที่ถูกจัดอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ฝ่าฝืนกฎหมายป้องกันการบังคับใช้แรงงานชาวอุยกูร์ซึ่งจำกัดการนำเข้าสินค้าที่ทางการสหรัฐระบุว่ามีส่วนในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวอุยกูร์ในภูมิภาคซินเจียงของจีนค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางโฆษกสถานทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความเคลื่อนไหวดังกล่าวแล้วค่ะโดยระบุว่ากฎหมายป้องกันการบังคับใช้แรงงานชาวอุยกูร์เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่นักการเมืองสหรัฐไม่กี่คนใช้เพื่อบั่นทอนเสรีภาพในซินเจียงและจำกัดการพัฒนาของจีนเท่านั้นนะคะซึ่งทางนี้ทางการสหรัฐค่ะได้จำกัดการนำเข้าจากองค์กรถึง หกสิบห้า แห่งนับตั้งแต่ที่ร่างกฎหมายป้องกันการบังคับใช้แรงงานชาวอุยกูร์ได้รับการอนุมัตินะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ความขัดแย้งของทั้งสองประเทศเป็นที่จับตานะคะ ซึ่งก็สร้างประเด็นที่ทำให้ต้องมีการย้ายฐานการผลิตนะคะ ไปยังประเทศที่มีความปลอดภัยมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่อาจจะไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ล่าสุดค่ะมีการประเมินนะคะ ความน่าสนใจการลงทุนในลอนดอนค่ะ ซึ่งกลายเป็นแหล่งลงทุนอันดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนที่ นึกอยากจะลงทุนหรือว่านักลงทุนที่อยากจะขนเงินไปลงทุนในยุโรปค่ะ โดยประเด็นดังกล่าวนี้นะคะเป็นผลสำรวจของ Ernst and Young ค่ะที่รายงานให้เห็นว่าลอนดอนนั้นยังคงเป็นเมืองชั้นนำของยุโรปในการดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างชาติ ด้านบริการทางการเงิน โดยสามารถครองสัดส่วนในการลงทุนโครงการใหม่ๆ สูงที่สุดในรอบทศวรรษนะคะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าจากผู้ตอบแบบสอบถามกว่า เก้าร้อย คน ระบุว่าลอนดอนนั้นมีการลงทุน เอฟ ดี ไอ รวมทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด โครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าเมื่อปีก่อนหน้าถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และมากกว่าเมืองอันดับสองอย่างปารีสกว่าเท่าตัว โดยทางด้านของปารีสของฝรั่งเศสนั้นปรับตัวลดลงกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังระบุด้วยว่าปารีสกำลังค่อยๆพยายามเอาชนะใจนักลงทุนอย่างช้าๆ และจะกลายเป็นผู้ท้าชิงของลอนดอนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คุณแอนนา แอนโทนี หุ้นส่วนผู้จัดการประจำแผนกบริการทางการเงินของอังกฤษระบุว่าแม้อังกฤษจะมีสภาวะเศรษฐกิจมหภาคที่ท้าทายและมีความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ แต่เสถียรภาพของภาคบริการทางการเงินของอังกฤษนั้นทำให้นักลงทุนต่างชาติยังคงมีความเชื่อมั่นอย่างแข็งแกร่งค่ะ ซึ่งดีกว่าประเทศอื่นๆในโซนยุโรปนะคะ โดยนักลงทุนนั้นยังคงมองว่าอังกฤษเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการทำธุรกิจแม้จะมีการ Brexit และผลงานที่ย่ำแย่ในตลาดหุ้นลอนดอนจะสร้างความวิตกกังวลเกี่ยวกับการแข่งขันก็ตามค่ะ
พูดถึงการลงทุนนะคะหนึ่งในอุตสาหกรรมที่หลายประเทศทั่วโลกนั้นอยากจะให้เกิดขึ้นในประเทศของตนเอง อยากให้เข้ามามีการลงทุนมากขึ้น คือเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ รวมถึงอาร์เจนตินาด้วยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดทางประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาค่ะ ได้เดินสายนะคะเข้าพบกับบริษัทเทคโนโลยีต่างๆของสหรัฐจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยค่ะนายคาบิเอมิเล่ประธานาธิบดีอาร์เจนตินานะคะ ได้วางแผนที่จะไปพบปะกับนายมาร์คซักเกอร์เบิร์ก ประธานเจ้าที่บริหารของเมตาแพลตฟอร์ม รวมไปถึงผู้บริหารอื่นๆนะคะของบรรดาบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในซิลิคอนวัลเลย์ของสหรัฐในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งภารกิจนะคะของประธานาธิบดีมิเล่ที่ซานฟรานซิสโกนั้นจะรวมไปถึงการประชุมกับตัวแทนของบริษัท Apple OpenAI Google ของ Alphabet รวมไปถึงบริษัทอื่นๆนะคะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ซึ่งนายเกอราโด เวอร์ไทเอกอัครราชทูตอาร์เจนตินาประจำสหรัฐนั้นก็จะเข้าร่วมในภารกิจนี้ด้วยค่ะ โดยทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะบอกว่าการเดินทางครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่นายปีเตอร์ไชเอลนักลงทุนจากซิลิคอนวัลเลย์ได้ไปพบปะกับประธานาธิบดีมิเล่ที่บัวโนสไอเรสเมื่อต้นเดือนนี้ค่ะและประธานาธิบดีมิเล่เองก็ยังได้พบปะกับนายอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ เทสลา ถึง สอง ครั้งนะคะ รวมถึงที่การประชุมของสถาบันมีเคนในลอสแองเจลิสเมื่อเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ซึ่งประธานาธิบดีมิเล่ซึ่งเป็นนักการเมืองเสรีนิยมนะคะ ได้รับคำชื่นชมจากนานาชาติจากความสำเร็จในการดำเนินการมาตรการรัดเข็มขัดของเขาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะธนาคารกลางอาร์เจนตินาเองก็ได้ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ หก นะคะ จากระดับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อธันวาคมของปีที่แล้วค่ะ โดยบลูมเบิร์กก็รายงานด้วยนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อของอาร์เจนตินานั้นชะลอตัวลงนับตั้งแต่นายมิเล่เข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมปีที่แล้ว โดยล่าสุดค่ะเงินเฟ้อนั้นปรับลงไปนะคะสู่ระดับ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนจากระดับสูงสุดถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อธันวาคมปีที่แล้วค่ะโดยทีมเศรษฐกิจของประธานาธิบดีมิเล่นั้นคาดการณ์นะคะว่าเงินเฟ้อนั้นจะยังคงอยู่ในทิศทางที่ชะลอตัวลงและคาดการณ์นะคะว่าจะปรับลงมาอยู่ที่ระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนกันยายนปีนี้ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเองก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของธนาคารกลางอาร์เจนตินาคาดการณ์เอาไว้นะคะว่าจะอยู่ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ประธานาธิบดีมิเล่นะคะให้ความมุ่งมั่นตั้งใจในการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อของอาร์เจนตินาอย่างแน่วแน่ละค่ะและคาดการณ์ว่าน่าจะสามารถจัดการได้ภายใต้การบริหารงานของเขาด้วยนะคะรอจับตาค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาดูค่ะข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารในภาคอุตสาหกรรมต่างๆนั้นได้มีการทุ่มพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อสร้างประสบการณ์ดีๆใหม่ๆให้กับลูกค้านะคะรายละเอียดที่น่าสนใจเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ช่วงนี้เรามีไฮไลท์จากงานสัมมนามาฝากกันค่ะ จากงานมหกรรมการเงินหรือว่า MoneyExpo ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ กับการสัมมนาพิเศษค่ะ ในหัวข้อ Future Bank ธนาคารยุคหน้าลูกค้าได้อะไรนะคะ โดยวารสารการเงินธนาคารติดตามกันค่ะ
เชิญค่ะ
การเงินธนาคารจัดสัมมนาพิเศษในหัวข้อ Future Bank ธนาคารยุคหน้าลูกค้าได้อะไร ภายในงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบสี่ MoneyExpo สองพันยี่สิบสี่ Bangkok ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Digital Finance for All ณ Impact เมืองทองธานี เมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อฉายภาพให้เห็นมุมมองของอุตสาหกรรมธนาคาร ที่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินแบบดิจิทัลได้อย่างทั่วถึงในอนาคตโดยมี สาม วิทยากรแถวหน้าของอุตสาหกรรมธนาคารไทยเป็นผู้ร่วมเสวนาในครั้งนี้ คุณอรพงษ์เทียนเงิน ผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานเทคโนโลยีธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่า เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญความท้าทายที่เพิ่มมากขึ้น ดูตัวอย่างจากการที่ญี่ปุ่นเข้าสู่ช่วงสังคมผู้สูงอายุ ญี่ปุ่นต้องเผชิญความท้าทายทั้งในด้านเศรษฐกิจ ตลาดแรงงานรวมถึงภาวะเศรษฐกิจโลกที่เข้ามาเป็นอีกปัจจัยสำคัญทำให้ธนาคารจำเป็นต้องมองถึงเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในด้านความท้าทายนี้ และหาโอกาสในการเติบโตสำหรับการเป็น Future Bank ในอนาคต ด้านคุณแซมตันสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงศรีฟินโนเวทจำกัดกล่าวว่า กรุงศรีพิชิตความท้าทายมุ่งสู่การเป็น Future Bank ด้วยการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า โดยการเปลี่ยนระบบ Core Banking ช่วยให้ธนาคารสามารถให้บริการแบบ Customer Centric และเพื่อให้สามารถให้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนในด้านของดรทัศพงษ์พงษ์ถาวรกมล Managing Director บริษัทกสิกร Business Technology Group หรือ เค บี ที จี กล่าวว่า Future Bank ในมุมมองของ เค บี ที จี คือการมองเทรนด์เทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และนำเทรนด์ต่างๆ เหล่านี้มาสนับสนุนการดำเนินการของธนาคาร ซึ่ง เค บี ที จี ได้มีการนำเทคโนโลยีที่เป็นกระแส global trend มาปรับใช้โดยต้องคำนึงถึงว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มีประโยชน์ต่อลูกค้าสังคมและประเทศชาติอย่างไร
เพราะฉะนั้นถามว่าสำหรับไทยพาณิชย์เรามองเรื่องนี้ยังไงว่า Future Bank ในระยะใกล้ก็คือ หก เรื่องนี้ที่ผมเรียน เอา เอ ไอ มาใช้ให้ได้ประโยชน์จากข้อมูล ซึ่งเรามีจำนวนมาก ให้ได้ประโยชน์สูงสุด เอามาทำให้เกิดความแตกต่างของลูกค้าแต่ละราย ให้รู้ว่าแต่ละรายต้องการอะไร เสนอได้ถูกต้องเคารพความเป็นส่วนตัวของลูกค้า และลงทุนด้วยต้นทุนที่เหมาะสม และ provide service ที่ secure และเชื่อถือได้
นะเพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนที่อยู่ทาง call center เอง หลาย ๆ คนที่ใช้ภาษาเอง ก็จะเข้ามาทำสอนเป็น bot trainer วันนี้มันถูกพับพับพัฒนาขึ้นมาเป็น prompt engineer นะครับเริ่ม prompt ได้ วันนี้ผมยอมรับเลย call center ผม prompt ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นการพัฒนาเหล่านี้ขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลย ยิ่งเขาถูกพัฒนาโดนเรียกว่าเห็นโอกาสได้รับการพัฒนาขึ้นไปเท่าไหร่ ผลตอบแทนนะครับของการได้รายได้ก็จะดีขึ้นเท่านั้นนะนี่เราก็จะเห็นในเรื่องของการพัฒนาทั้งคนไปด้วยเช่นเดียวกันครับ
คนก็มีการพูดคุยอยู่ว่าสำหรับต่อไปเราเป็น aging society เนี่ยผมคิดว่าเราก็มีการพยายามพยายามมองอยู่เหมือนกันว่า เราจะสามารถจะสร้าง solution ให้กับกลุ่มคนที่เป็น aging society หรือว่าเรียกว่า silver age เนี่ยยังไงก็มีการโต้ตอบกัน back and forth กันหลายเรื่องนะครับ ก็อาจจะมี product อะไรอย่างที่อยู่ใน pipeline อยู่ ที่อาจจะ specific tailor มาสำหรับคนกลุ่มที่เป็น silver age นะครับ แต่ณปัจจุบันผมคิดว่าแน่นอนเราคือเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้บริการที่ดีทั่วถึงกัน แล้วก็แน่นอนคือการที่ on board นะครับคนหมู่มากเนี่ยให้เข้ามาปรับใช้กับชีวิตที่เป็น digital banking ที่จะเป็น next step ของ mobile banking แล้วก็ banking service
ธนาคารถือเป็นอุตสาหกรรมที่มีข้อมูลดิจิทัลเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลก ดังนั้นสิ่งที่ต้องมุ่งเน้นคือเทคโนโลยีที่นำข้อมูลจำนวนมหาศาลเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ เพื่อให้ธนาคารสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาต่อยอดไปสู่บริการให้ถึงมือลูกค้าได้ตรงจุด ผู้ที่สนใจสามารถรับชมสัมมนา Future Bank ย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube Money and Banking Channel
ถือเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะในเรื่องของการสร้างนะคะอุตสาหกรรมด้านธนาคาร เพื่อรองรับกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในอนาคตนะคะพร้อมกับนำเสนอประสบการณ์ที่ดีแล้วก็พิเศษให้กับลูกค้าด้วยแหละค่ะเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ใช้ต้นทุนมหาศาลในการพัฒนาทางด้านของเทคโนโลยีเพื่อรองรับการสร้างโอกาสดังกล่าวด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันจากงานสัมมนาพิเศษของเราเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าใครสนใจออมและอยากจะลุ้นโชคด้วยห้ามพลาดกลับมาติดตามค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกับเรา Money Today กันต่อค่ะ มาดูกิจกรรมจากทางธนาคารออมสินนะคะ เอาใจคนที่ชอบออมเงินกันด้วยค่ะสำหรับธนาคารออมสินนะคะ จัดโปรโมชั่นค่ะ แจกทองถึง สิบ กิโล เมื่อฝากสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีค่ะธนาคารออมสินนะคะ จัดหนักจัดต่อเนื่องค่ะ หลังจากมีการจับรางวัลสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมค่ะ และมีรางวัลที่ หนึ่ง สูงสุดประวัติการณ์นะคะที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท และล่าสุดค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ธนาคารออมสินได้จัดโปรโมชั่น แจกทองคำแท่งหนัก สิบ กิโลกรัมจำนวน หนึ่ง รางวัลสำหรับผู้ที่ซื้อสลากออมสิน หนึ่ง ปี ทั้งใบสลากและดิจิทัลสลากค่ะโดยเงื่อนไขกิจกรรมนะคะก็คือระยะเวลากิจกรรมค่ะตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคม ไปถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ และคุณสมบัติก็คือคนที่มีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปี หรือว่าสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีที่เป็นใบสลากค่ะ ราคาหน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะ ไปถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ โดยรางวัลในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คือทองคำแท่งหนัก สิบ กิโลกรัมจำนวน หนึ่ง รางวัลกำหนดการออกรางวัลค่ะ วันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้จำนวน หนึ่ง รางวัลค่ะ นอกจากจะชิงทองกับทางธนาคารออมสินแล้วนะคะมาดูเรื่องของแนวโน้มราคาทองคำกันด้วยค่ะ โดยทางบล.โกเบรกนะคะประเมินราคาทองคำนั้นยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ค่ะ โดยบล.โกเบรกนะคะมองทิศทางราคาทองหลังจากนี้นั้นจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นโดยส่วนใหญ่นะคะจะมีแต่ปัจจัยที่เป็นบวกกับราคาทองคำค่ะ อย่างเช่นเศรษฐกิจจีนนะคะที่ออกมาตรการกระตุ้นรวมไปถึงสงครามในตะวันออกกลาง แต่ถ้าหากราคาทองคำนั้นมีการปรับลดลง มองว่ามาจากการเก็งกำไรของนักลงทุนค่ะ จึงแนะนำนะคะว่าถ้าหากราคามีการปรับย่อให้นักลงทุนนั้นเข้าซื้อเก็งกำไรค่ะ รอจังหวะราคาปรับขึ้นโดยประเมินราคาทองสปอตนะคะ แนวรับอยู่ที่ ส องพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ แนวต้านอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่ทองคำในประเทศค่ะ ประเมินแนวรับเอาไว้นะคะที่ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท แนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามสัปดาห์นี้นะคะ ยังคงต้องติดตามยอดผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐ ดัชนีภาคการผลิตสหรัฐ ดัชนีภาคบริการสหรัฐ ถ้าหากตัวเลขนะคะอยู่ในทิศทางปรับตัวลงจะเป็นบวกต่อราคาทองคำค่ะ
ถ้าใครมีบัญชีแล้วนะคะ สามารถซื้อผ่าน ไมโม ได้ด้วยนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่อยากกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ทั่วโลกนะคะ เป็นกองทุนที่สามารถกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ทั่วโลก และเป็นกองทุนที่ประกันเงินต้นด้วยค่ะ มาดูเงื่อนไขที่น่าสนใจของกองทุนนี้กันนะคะ คุณวัจนะวงศ์สุภสวัสดิ์ ซี เอฟ เอ Chief Investment Officer ของบลจ.กสิกรไทยค่ะ ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดสำหรับกองทุนเปิด K Guarantee Step Up A หรือ K Guarantee Step Up A Fund นะคะ ถือเป็นทางเลือกการลงทุนที่ดีภายใต้สภาวะตลาดทั่วโลกที่ยังมีความไม่แน่นอนและมีความผันผวน โดยกองทุนนี้มีนโยบายการกระจายการลงทุนทั่วโลก ด้วยฟีเจอร์เด่นก็คือรับประกันเงินต้น และกลไกการรับผลตอบแทนแบบ Step Up หรือว่าขึ้นเป็นแบบขั้นบันไดค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสที่มากกว่าในการทำกำไร ผ่านความร่วมมือของ สอง บริษัทยักษ์ใหญ่ในยุโรป ไม่ว่าจะเป็น Amundi Asset Management รับหน้าที่ในการบริหารจัดการกองทุน และทางด้านของ Credit Agricole รับหน้าที่ในการประกันเงินลงทุนของกองทุน เปิดเสนอขายครั้งเดียวนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยเงินลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาท กองทุนนี้เนี่ยนะคะจะมีอายุโครงการประมาณ สี่ ปี เก้า เดือน และมีนโยบายเน้นการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ทั่วโลก ทั้งพันธบัตรหุ้นกู้และก็หุ้น ซึ่งทางด้านของบลจ.กสิกรไทยอย่างที่รายงานกันไปนะคะว่าได้ร่วมมือกับ สอง บริษัทยักษ์ใหญ่ในยุโรป ไม่ว่าจะเป็น Amundi Asset Management ซึ่งเป็นบริษัทจัดการกองทุนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในยุโรป ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการกองทุนและ Credit Agricole ซึ่งเป็นสถาบันการเงินที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในยุโรป ทำหน้าที่เป็นผู้ประกันเงินลงทุนของกองทุน และกองทุนนี้มีสภาพคล่องสูงค่ะ ผู้ลงทุนสามารถขายคืนหน่วยลงทุนได้ทุกวันทำการ นอกเหนือจากนี้นะคะสำหรับเงื่อนไขในการลงทุนมาฟังรายละเอียดกันสักหน่อยนะคะ การรับประกันเงินต้นของกองทุนนี้จะไม่รวมค่าธรรมเนียมการขายค่ะ และจะมีการรับประกันเมื่อผู้ลงทุนถือหน่วยลงทุนครบตามอายุโครงการ สี่ ปี เก้า เดือนเท่านั้น ดังนั้นหากผู้ลงทุนขายคืนก่อนครบอายุกำหนดโครงการ ผู้ลงทุนจะได้รับเงินคืนตาม เอ็น เอ วี ณ วันที่ขายคืน ซึ่งอาจได้รับกำไรหรือว่าขาดทุน โดยปราศจากการรับประกันเงินต้น แต่ในขณะที่หากผู้ลงทุนถือหน่วยลงทุนจนครบอายุโครงการ สี่ ปี เก้า เดือน ผู้ลงทุนจะได้รับเงินคืนตาม เอ็น เอ วี ที่ปรับขึ้น ในกรณีที่ เอ็น เอ วี มีราคาสูงกว่าที่รับประกัน หรือได้รับเงินคืนตาม เอ็น เอ วี ที่รับประกัน ในกรณีที่ เอ็น เอ วี นะคะมีราคาต่ำกว่า เอ็น เอ วี ที่รับประกัน กองทุนนี้จะมีการใช้กลไกการปรับราคา เอ็น เอ วี หรือว่ามูลค่าสุทธิของกองทุนที่รับประกันแบบ Step Up โดยผู้ที่ถือหน่วยลงทุนครบอายุโครงการ สี่ ปี เก้า เดือน จึงมีโอกาสรับสิทธิ์รับประกัน เอ็น เอ วี หรือว่ามูลค่าสุทธิของกองทุนนะคะ มากกว่า สิบ บาทค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสแล้วก็ทางเลือกในการลงทุนที่นำมาฝากกันนะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้ผ่านทางบลจ.กสิกรไทยค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ